เรามาดูฟังก์ชันการใช้งานโดยรีโมทกันบ้าง สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ 5 Minutes Review กับผมบิ๊กคนดีคนเดิมนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับแฟนนะครับ นี่แฟนจริงๆเลยครับ พัดลมนะครับ ก็คือวันนี้เนี่ยเราจะมารีวิวพัดลมฮาตาริครับ แต่ว่าไม่ใช่พัดลมธรรมดานะครับ เป็นพัดลมที่ เป็นรีโมทคอนโทรลนะครับ นี่เราสามารถใช้รีโมทในการควบคุมมันได้นะครับ ก็ ถูกใจใครหลาย ๆ คนที่แบบว่า จะเปิดพัดลมอ่ะ แต่ว่าขี้เกียจเดินไปกด ตัวนี้มันก็จะมีเป็นระบบสัมผัสนะครับ ไม่ได้มีปุ่ม ก็ป้องกันแมวหรือสัตว์เลี้ยงหรือว่าเด็กๆเนี่ยไปกดได้ในระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีการ control ผ่านเนี่ยครับเป็นรีโมทนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นHT-S 16 อะไรสักอย่างอ่ะผมขึ้นเลขผมขึ้นรุ่นไว้ตรงนี้นะ เนี่ยก็ไปดูกันนะครับ ไปหาซื้อกันได้ เรียกว่าผมเรียกว่าใช้ดีแล้วกัน เพราะว่าใช้มาปีหนึ่งแล้วนะฮะไม่มีอาการงอแงอะไรทั้งสิ้นนะครับ ส่วนตัวรีโมทเนี่ยก็กินไฟน้อยมากนะครับ ปีหนึ่งเนี่ยยังไม่หมดเลยนะครับ ก็ไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเรามารีวิวกันนะครับ ว่ามันมีโหมดอะไรกันบ้าง มันทำอะไรได้บ้าง แล้วก็มันแรงไหมใช้งานยังไงไปดูกันโอเค เรามาดูกันที่รีโมทกันก่อนนะครับ ก็รีโมทของรุ่นนี้นะครับเนี่ย Hatari Portable Fan นะครับ ก็จะมีทั้งหมด 5 ปุ่มด้วยกันนะครับ มาดูกันก่อนมันจะใช้ถ่านเป็น 3A นะครับ คือถ่านก้อนเล็กแหละ 2 ก้อน ก็จะมี speed นะครับ ต้องบอกก่อนรุ่นนี้ว่ามันมีทั้งหมด 5 speed ด้วยกันนะครับ ค่อนข้างแรงมากเลยทีเดียวนะครับ มี timer นะครับ คือสามารถตั้งเวลาเปิดปิดได้เหมือนแอร์นะครับ แบบเป็นชั่วโมงหรือเนี้ยน่าจะถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยมันตั้งได้มากสุด 8 ชั่วโมงมั้งนะครับ ก็เอาไว้เวลาเปิดให้กับอาจจะแบบสัตว์เลี้ยงอยู่ในบ้านเราไปข้างนอกอะไรแป๊บๆไปนะเราก็ตั้งเวลาได้นะครับ อันนี้ก็ปกติครับสวิงซ้ายขวานะครับ ไม่มีปุ่มแบบปรับให้แหงนหน้าขึ้นหรือแหงนหน้าลงนะครับ ได้แค่แบบสวิงหรือไม่สวิงนะครับ ส่วน i Comfort นี่ครับทีเด็ดของพัดลมตัวนี้เลยนะครับ มันจะคล้ายๆ แอร์เลยครับ การทำงานมันก็คือจะปรับความเย็นตามอุณหภูมิห้อง ถ้าร้อนมากเกินไป มันก็จะปรับเป็นตัวเบอร์ขึ้นไปนะครับ เบอร์ความแรงพัดลมขึ้นไปเรื่อยๆ ถึง 5 ระดับนะครับ แล้วก็ถ้าแบบอุณหภูมิในห้องมันเย็นแล้วเนี่ย ก็จะลดระดับลงมา ซึ่งในตัวพัดลมเนี่ยมันมีเซ็นเซอร์วัดอยู่นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนนะ แต่มันใช้ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นปุ่มเปิดปิดธรรมดานะครับ โอเค ก็ฟังก์ชันประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ตัวพัดลมเลยดีกว่า ในส่วนตัวพัดลมนะครับ ก็อื่นๆหลักๆเนี่ยมันก็เหมือนพัดลมทั่วไปนั่นแหละเนี่ยครับ แต่ว่าที่มันไม่เหมือนคือตรงนี้ครับ มันจะเป็นระบบสัมผัสนะครับ คือถ้าเราไม่มีรีโมทหรือรีโมทถ่านหมดเนี่ย เราก็ยังใช้ได้นะเนี่ยระบบสัมผัสเปิดนะฮะ ก็จะมี speed อันนี้ค้างไว้ที่ 3 นะครับ เป็นหน้าจอแสดงผล LED นะครับ สวยงามนะครับ เนี่ยครับก็ ไป 4 ไป 5 ได้ถึงเบอร์ 5 ค่อนข้างแรงมากเลยนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูเบอร์ 5 แรงมากนะครับ แรงมากจริง เย็นมากเลยนะฮะเสียงก็อาจจะมีเข้านิดนึง ก็มันจะมี iComfort กดตรงนี้ก็ได้สวิงก็ได้ คือตรงฐานมันเนี่ย ค่อนข้างที่จะมีฟังก์ชันคล้ายๆในรีโมทเลยนะครับ แต่อาจจะบางทีเนี่ยมันจะกดลำบากนิดนึงนะครับ ถ้าใช้รีโมทก็จะสะดวกกว่า ปัญหาของมันก็คือ มันจะกดแทบไม่ค่อยแม่นนะฮะ แต่ก็ใช้ได้นะครับ เนี่ย สมมติเราไปกดเงี้ยมันไม่ติดนะ มันต้องแบบนิดๆหน่อยๆอ่ะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับต่อมาเรามาดูฟังก์ชันการใช้งานโดยรีโมทกันบ้างครับ อันนี้ปิดอยู่นะครับ ปิดอยู่นะ นี่ปิดอยู่ พัดลมหยุดอยู่นะครับ เพิ่งปิดตะกี้ก็กดเปิดครับ ก็เป็นเบอร์ 1นะครับผม speed ก็ปกติครับ speed เราปรับได้นะครับนี่ 1กดไป 2 3มันก็จะขึ้นโชว์นะฮะ4นะฮะ ก็ 5 คือค่อนข้างแรงมากจริงๆนะครับ ผม แรงมากครับ <laughs> แรงมาก โอเค ปรับไปที่ 1 ก่อน เดี๋ยวเสียงมันจะเข้าเยอะไปนะครับ แล้วก็โหมดอะไรล่ะ สวิงนะครับสวิง สวิง ปึ๊บมันก็จะสวิง เราสามารถล็อกได้ตามที่ต้องการนะครับ คือเหมาะมากสำหรับคนขี้เกียจนะครับ หลักๆ โอเค นี่นะ ส่วน timer นะฮะ ก็ผมไม่ค่อยได้ตั้งนะ แต่เดี๋ยวตั้งดูก็ได้ เนี่ย อันนี้ 1 ชั่วโมงนะฮะ เนี่ยพอกด ปุ๊บ เห็นปะมันจะโชว์ว่าอีก 1 ชั่วโมงจะ off ตั้งได้มากสุด ถ้าผมจำไม่ผิดอย่างที่บอก 8 ชั่วโมงมั้ง โอเค เนี่ย มี 1 มี 2 แล้วก็ไป 4 เลยนะครับ 4 เสร็จแล้วก็ไป 8 ใช่ไหมวะ 8 เลยครับ ก็ตั้งได้ 8 ชั่วโมงสูงสุดนะครับ ส่วน iComfort เนี่ยที่ผมบอก เพื่อกดแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นตัวนี้ครับ มันจะปรับความเย็นตามอุณหภูมิห้องนะครับ ซึ่งตอนนี้มันเป็นเบอร์ 1 เพราะว่าผมเปิดแอร์ไปด้วย ก็การทำงานมันก็ไม่มีอะไรครับ ประมาณนี้นะครับผมรวมๆแล้วโอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับพัดลมฮาตารินะครับ รุ่นที่เป็นแบบหน้าจอเป็นแบบ LED นะครับ เป็นระบบสัมผัสแล้วก็ใช้รีโมทในการเปิดปิดได้บังคับได้ก็อย่างที่บอกว่ามันมีโหมดอย่างนี้ครับ ราคาเนี่ยอยู่ที่ประมาณถ้าผมจำไม่ผิดนะ ซื้อมาอยู่ประมาณ 1,200 ถึง 1,500 บาทนี่แหละ ไม่เกินนี้นะครับ ถือว่าใช้ดีนะครับ แล้วก็เรียกว่าถือว่าก็อย่างที่บอกนะข่าวที่ล่าสุดไปนะครับ เจ้าของฮาตาริเนี่ยเขาก็มีการบริจาคเงินให้กับโรงพยาบาลไปนะครับ ก็ 900 ล้านเนาะก็ถือว่าร่วมทำบุญกับแกไปด้วยนะครับ ก็อนุโมทนาสาธุบุญกันด้วยนะครับ ก็ ถ้าใครต้องการประมาณนี้ครับรีโมทพัดลมประมาณนี้นะของฮาตาริการทำงานประมาณนี้แหละ ส่วนยี่ห้ออื่นเนี่ยผมว่ามันก็คล้ายๆกันแต่การทำงานเนี่ยอาจจะต่างกันมีโหมดอาจจะมีโหมดที่ต่างกันเล็กน้อยเลยพวกนี้ก็ลองไปดูนะครับก็อย่าลืมนะครับ ถ้ามีประโยชน์แล้วก็ชื่นชอบเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง 5 Minutes Review ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ มาดูกันว่าผมจะเอาอะไรมารีวิวนะครับ ก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ